เอาสีไหนต่อครับ แต่ว่าสีดำดีกว่า ดำดำครับ ดำดำทอง นี่ ดำทองนะครับ กดรางวัลเหมือนเดิมครับ มา ความสวยไม่ต้องพูดถึงครับ สวยอยู่แล้ว เน้นรางวัล เน้นรางวัลครับ เน้นเข้าร่วม ไม่เน้นเข้ารอบ ฮะ ฮะ เฮ้ย นี่มานี่ มาว่ะ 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 เฮ้ย ดูครับ ฟรีเสื้อ โคตรเท่หนึ่งตัว อ้าว เรียบร้อยครับ ถ้าได้แบบนี้ก็สแกนเข้ากลุ่มไปเลยครับ ถ้าสแกนไม่เป็น เดี๋ยวผมทิ้งชื่อกลุ่มให้ครับ ได้เสื้อแล้วนะครับ เดี๋ยวส่งลงกลุ่มน้าเจมส์ครับ เฮ้ย สีดำหมานว่ะ ดู ดู นี่ความสวยครับ กระดี่ติดปีกครับ เนตรวงแหวนครับ มีปีกด้วย เรียบร้อยครับ ตัวนี้ได้รางวัล ต่อไปสีไหนดีครับ เหลือสี่สี